โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับคณะนิเทศ ติดตามการเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนนายอภิชัยล่าสุตตา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม นายศักดิ์สิทธิ์ศรีหลวงเพชร นางวิไลพรบุตรภักดี ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ นายไพฑูรย์ชาปัด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโพน ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา วังยาวเขาไร่ดอนกลาง และคณะนิเทศ ติดตามการเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เคารพทุกท่าน ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา วังยาวเขาไร่ดอนกลาง ผู้บริหารโรงเรียน นายมาสพลประทุมแพง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารหนึ่งคน ข้าราชการครู สิบหก คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่งคน ครูธุรการ หนึ่งคน ครูอัตราจ้าง หนึ่งคน นักการภารโรง หนึ่งคน บุคลากรอื่น สี่คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน จำนวนนักเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับปฐมวัย หกสิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบแปด คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คน รายการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ ด้านที่สอง ด้านบริหาร ด้านที่สาม ด้านผู้สอน ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน ด้านที่ห้า ด้านชุมชน ด้านอาคารสถานที่ บริเวณสนามฟุตบอล สนามกีฬา และลานอเนกประสงค์สะอาด บริเวณรอบๆโรงเรียน อาคารเรียนสะอาดปลอดขยะ บริเวณห้องน้ำ ห้องสุขา สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะสวยงาม บริเวณโรงอาหาร และห้องครัวสะอาดถูกสุขอนามัย โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน โรงเรียนมีการกำหนดพื้นที่พักผ่อน เรียนรู้สำหรับเด็กนักเรียน บริเวณโรงเรียนมีความร่มรื่น เป็นระเบียบสวยงาม โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งเรียนรู้อยู่เสมอ มีการดูแลรักษา ตรวจสภาพระบบไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย ด้านบริหาร มีการกำหนดเป้าหมายพัฒนาด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรของสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์กำหนดเป้าหมายพัฒนาผู้เรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารจัดการตามแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปี มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล รายชั้นเรียน มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการกำกับติดตาม และรายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านผู้สอน มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีการจัดทำกำหนดการสอน แผนการจัดการเรียนรู้หนึ่งคนหนึ่งรายวิชา จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning สร้างบรรยากาศในห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สร้างหรือพัฒนาสื่อเทคโนโลยี ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีช่องทางการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ข้อมูลข่าวสาร ประสานความร่วมมือกับความร่วมมือกับผู้ปกครอง มีการออกแบบการวัดและประเมินผล การพัฒนาและส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านนักเรียน นักเรียนมีอุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียน หนังสือเรียน ครบตามระดับชั้น นักเรียนมีเครื่องแบบนักเรียน ชุดกีฬา ชุดพื้นเมือง ชุดกิจกรรมที่ถูกต้อง เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาเหมาะสมกับวัย ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามที่เป้าหมายกำหนดไว้ ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสาร กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร ไอ ซี ที ได้อย่างเหมาะสม ด้านชุมชน มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งภาคีสี่ฝ่าย มีการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เอกชน เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษา มีการสร้างเครือข่าย ความร่วมมือด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียน มีการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษา การดำเนินโครงการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และการพัฒนาศักยภาพความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ ให้พร้อมรับการประเมินพิซซ่าของโรงเรียนบ้านวังยาววิทยายนดังนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการ ครูผู้รับผิดชอบทั้ง สาม โดเมน ตามโครงการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และการพัฒนาศักยภาพความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ ให้พร้อมรับการประเมินพิซซ่า สอง แต่งตั้งคณะกรรมการ การขับเคลื่อนการดำเนินการ นิเทศติดตามการดำเนินการตามโครงการพัฒนาสมรรถนะ สาม นำนักเรียนเข้าสมัครระบบพิซซ่า สพท และ สสวท เพื่อเก็บข้อมูลอีเมล รหัส รหัสผ่าน เข้าระบบออนไลน์ ข้อสอบพิซซ่า สสวท สพท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และเข้าสู่ระบบเพื่อทำข้อสอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณและสวัสดีครับ
บ๊ายบาย